เอามาให้เราเด้อถ้าแก เมื่อซ่า
ขอบคนเว้า ได้จับบ่ได้จ้อย
บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้อง มือบ่มีแห้ง โอ้คือเสดือดแห้งอะ กินอาหารมักแซ่บขนาด สิ้นเดือนนี้สิมีตัวออกบ่เนี่ย ฮะ ลูกอะ
เดี๋ยว
พ่อได้น้องวะ
เพิ่นว่าเพิ่นละมั้ง นมลงหลายเติบเลยเด้แต่ว่าคือว่ามันบ่ทันได้ออกเดือนนี้เนาะ
อีมากันยังไงวะ
นี่ก็สิแม่นท่านว่าปีใหม่พุ่นแหล้ว มันเสื่องกันเองเนาะจักมันยามใดล่ะเป็นลูกมันยามใดก็จังว่าเห็นอีกเนาะ
เกลือแกงเกลือแกง ได้เกลือแกงมา เดี๋ยวใส่กระบะให้มันเลีย เกลือแกง เอาแท่นสำหรับดินโป่งบ่
นี่มันเป็นเกลือแร่ของมัน
เม็ดงามขนาด โอ้บ่ซอดบ่ ฮะ
บ่ตัวเอาขึ้นเลย
บ่ ย่างวนเขาอยู่หั่นล่ะอีเท่านี่ก็ได้วนวน ฟังนี่ก็มีกินพ่นเบียดเขา เอ้า โอ้ พวกน่ะ อยู่ใต้ข้างก็เยอะแยะ พวกน่ะเด้อเขาเด้อเด้อ ปั่นเขากินน้ำเนี่ย อ้วนสุยมาบ่ได้ ต้องเข่งอึ้งตึง สามตัวนี่แบ่งกันทั้งหมดเลยครับ ใกล้ที่ได้ตอนแล้วสองตัวเนี่ย ตัวพุ่นตอนแล้ว เดี๋ยวสิเข้าขุนแล้ว มาแล้ว มาแล้ว รูปรอแท้ กระโดด เบิ่งมันสิโดดขึ้น มันหูแล้วมันหูแล้วเดี๋ยวมันสิโดดขึ้น ตีจับแท้มันว่าเอา เพียกไว้เพียกไว้โดด ปั๊บเรียบร้อย นายแพทย์นายแพทย์เอานายแพทย์สิเบิ่งสะดือ เอา อึ๊บ จับง่ายแต่จับง่วงอะ ฮะเป็นไงลูก สะดือเป็นยังไงแข็งยัง เอา ยังเป็นน้องอยู่นะ
มันอักเสบก็สิเป็นตัว
บ่ฉีดยาฉีดยัง
มายังมันสิเศร้าแล้ว
สิเศร้าบ่เด้
เศร้าแล้ว ตีดอกบาดนี่เดี๋ยวมันก็เศร้าแล้ว
สาเหตุที่มันเปลี่ยนมัน เจียขี้ตมมาตอนฝนนะ
มีหลายสาเหตุนอนแน่อิหยังแน่ การจับดูแลช่วงหน้านั้นมันบ่ดีปานใด
มันเละ
มันบ่เริ่มมันไหลออกอยู่บ่เศร้าแล้วนะมันมีน้ำเหลืองออกอยู่บ่ ก็เลยบ่เจ็บกระดอธรรมดาซูนบ่ได้เลย
โอ้นิ่งเลยเว้ย นิ่งเลยเว้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวไป
ใจเย็นใจเย็นโอ้ยหูนี่ไหม หูนี่ไหม นายแพทย์
ยาจำเป็น
ยาจำเป็น
ไม่ได้เอายาฆ่า หนอนมา อันนี้คิ้วๆไว้ป้องกันไว้สักกัน เลี้ยงอย่างมาใส่ โอเค ไปลุก
ไปลุก
มังหน่อย นี่เด้มันกับม่านอยู่นี่เด้อีนี่กัน
ตรงเลยป่ะ
นมเริ่มลงแล้วนี่แหละแต่ว่ามันก็ว่าท่านนั่นแหละ นี่น้ำเมือกมัน
ใกล้แล้วตัวนี้
แต่ว่าท่านในใกล้มันเป็นน้ำเมือกก็คือ
โอ้
นมท่านได้ลง ลงว่าท่านได้ลงก็ได้ มันสิไล่กันล่ะที่โตเนี่ย ออกไล่กันเลย
ว่า โอ้
มันเร่งเกียร์มันกินได้หลาย
สิได้กินน่องแบบไล่กันเลยตัวนี้
เฮ็ดคอกเอาบักนี่ 3-4บักอยู่นี่ออกไปคุณมันแย่กันโพด
เออ
นี่ขึ้นไป
บักทีนี้หูแล้วคือบ่ออกไป
ที่เอาออกไปนี่แหละกำลังเฮ็ดคอก หัวจอยหัวจอย
จอยได้เนี่ย
ขี้เนี่ย
เอาชี้เบิ้ง
ขี้เนี่ย
ชี้เบิ้งอย่าเขียนหนักเอาชี้เบิ้ง กระ
เอ้ย
โดดขึ้นเลยมันแล่นเลยไหม อ่ะโอเคครับ ขอบคุณครับผม